ค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ ปุ๊กก็จะมาถ่ายภาพโดยรวมของวัดแครายเลยนะคะ ว่าพื้นที่กว้างขวางนะคะ เวลาไม่มีงานนะคะ พื้นที่กว้างขวางมาก สวยงาม ต้นไม้ก็ร่มรื่นนะคะ น่าพักผ่อน นี่นะคะ พี่จี ตาตาเต่าเขาบวชอีเขาบวช <laughs> เขาสวดที่ไหนเนี่ย
เนี่ยเราสอง
ศาลาสองเหรอ โอ้ดีปุ๊กไม่เข้าไปศาลาไอ้นี่ล่ะ ยังไม่ได้มาค่ะเขาเลย
สามสอง
เขาสวดกี่คืนแล้ว
สามแล้ว
เหรอ โอ้มะม่วงออก ปุ๊กทำ YouTube ลง YouTube อ่ะ
เนี่ยเก็บไปกินได้
เออ ปุ๊กกิน
ร่วงหมด
กินไม่ออก
ใครเห็นอยู่ข้างในหมด
เหรอ กินไม่ได้ ปวดฟัน
ข้างในร่วง
ข้างในมันร่วง นี่นะคะมะม่วงเขาบอกเก็บกินได้ปุ๊กกินไม่ได้ปุ๊กปวดฟัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ พื้นที่ ต้นไม้เขาจะทำ เป็นที่กลมๆอย่างนี้หมดนะคะ ที่กลมๆอย่างนี้หมด ค่ะ พ่อของเพื่อนอยู่ศาลาสองนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องมางานนะคะ นี่ไม่เห็นมีใครเลย ปิดศาลาเงียบเลยนะคะ นี่ค่ะศาลาสอง เดี๋ยวคืนนี้ต้องมานะคะ อันนี้ก็จะไปกันต่อ ศาลานี้ก็จะเป็นศาลาที่ทำบุญนะคะ ทำบุญ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นอุปกรณ์ ชามหม้อไหกระมัง เขียงมีด จิปาถะของที่จะใช้การทำครัวนะคะ มาเบิกตรงนี้นะคะ ชาวบ้านก็มาเบิกได้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะมี หลวงพี่จัดการนะคะ เบิกนะคะ โอ้โห น้องแมว น้องแมวให้เกลื่อนเลยนะคะ หนู หนู ว้าว น่ารักจริง ไหนดูสิ ไหนดูสิ ตัวผู้ด้วย เอาตัวผู้ด้วย หนูตัวผู้ด้วยเหรอ หนูตัวผู้ด้วยเหรอ หืม เอาหนีทำไมอะลูก อย่าหนีดิ แมวเยอะมากเลย เขาเอามาปล่อยกันนะคะ นี่ พื้นที่วัดนะคะ ปุ๊กยังไม่ได้พาไปเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ วันนี้ นี่นะจ๊ะ พาเดินดูรอบๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อประทานพรนะเจ้าค่ะ ย้อนแสงนิดหน่อยนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ยแดดร้อนเหมือนกัน แดดไม่แรงแต่แดดร้อนนะคะ มุมฟ้างของวัดนะคะ ค่ะ เราก็ไปเที่ยว โบสถ์วิหารกันนะคะ มากราบไหว้นะคะ โห ดอกอะไรนะ เขาเรียกดอกสาระเหรอ กูก็ไม่รู้จักนะคะเนี่ย เต็มเลย บานดอกเบ้อเลย อันนี้นะคะ ถ่ายตั้งแต่ตรงนี้ บานดอกเบ้อเลยนะคะ สวยงาม ปุ๊กชอบมาเที่ยววัดนะคะเนี่ย ชอบมาเที่ยววัด โอ้ ดูนี่ สวยอะ ดอกสวย งามแท้ ไปค่ะ ค่ะ โบสถ์นี้ก็วันนั้น วิหารนี้นะคะ วันนั้นที่มาทำพิธีนะคะ จำไม่ได้แล้ว พิธีอะไรนะ พุท พุทธาภิเษกนะคะ นี่ก็เก่าแก่มากเลยนะคะ หกสิบปีแล้วนะคะ นี่นี่ จนแตกเป็นรูโบ เลยนะคะ ประตู เสียดายไม่เรียนไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ อุ้ยนกพิราบมันเยอะแท้ นี่ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อโตนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็น บ้านของ ทุกๆท่านที่จากไปแล้วนะคะ แล้วแต่ท่านจะอยู่ตรงไหนกันนะคะ ซื้อที่อยู่กันนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ รอบโบสถ์นะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพาเข้าไปไหว้นะคะ หลวงพ่อโตกันนะจ๊ะ ชำระหนี้สงฆ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันเลย ปุ๊กชอบมานะคะ ชอบมาโบสถ์นี้เย็นมาก เย็นชื่นใจ ค่ะ เชิญทุกท่านค่ะ เข้ามาในโบสถ์นะเจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะ สายสิญจน์ยังทำพิธียังอยู่นะคะ สวยงาม อุ้ยปุ๊กปิดประตูไม่แน่น เดี๋ยวก่อนนะคะ ลมตี นะคะ ลมตีจ้า มีรอยพระพุทธบาทนะคะ ย้อนแสง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ประตูลมตี ค่ะ เราก็มาดูข้างในกัน ปุ๊กตอนนั้นปุ๊กก็ได้มีโอกาสเข้ามาในโบสถ์ที่จะทำพิธีนะคะ ที่พระท่านเตรียมสถานที่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตนะคะ ไหว้กราบไหว้หลวงพ่อโตก่อนนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะชำระหนี้สงฆ์ด้วยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ